ฉลองเปิดสาขาแรกอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเครื่องประดับแบรนด์ดังจากสหรัฐอเมริกา เอทนิค จิวเวลรี่ แบรนด์จิวเวลรี่ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากยอดขายบนเว็บไซต์ อะเมซอน เว็บไซต์สำหรับนักช็อปอันดับหนึ่ง มีวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก แคนาดา ญี่ปุ่น บราซิล และได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ณ แกรนด์รอยัลพลาซ่าพัทยาไปเมื่อวันก่อนค่ะ
На сегодняшний день мы открываем первый магазин в Таиланде, э, магазин под названием нашего бренда «Этник».
วันนี้เราเปิดตัวแบรนด์ร้านแรกในพัทยาแล้วก็ที่นั่นเป็นสาขาแรกด้วย Today we are opening the first branding shop, our shop in Pattaya.
ครับผมเบื้องต้นก็คือเปิดแบรนด์ Ethnic นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ สาขาแรกจะอยู่ที่พัทยาครับผมอยู่ที่ Royal Garden Plaza ครับ ชั้น Ground Floor
Наш бренд планирует э, расширение сети э, фирменных магазинов на территории Таиланда.
We are planning to expand net of our shop in, in Thailand.
เอ่อในส่วนของทางทีมผู้บริหารก็มีความตั้งใจอยากจะขยายแบรนด์ และเพิ่มสาขาให้มากกว่านี้ครับผม
Been registered that brand in United States, but it has been done by not American people.
โอเค แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของทางอเมริกานะครับ แล้วก็แบรนด์นี้จะมีชื่อเสียงมานานนะครับ ทางบอสเนี่ยก็คือมาเปิดเอ่อสาขาในเมืองไทยเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวครับผม โดยที่เรามีทีมที่ดีไซน์ครับผมเป็นคนที่ติดอันดับ top เลยครับผมก็คือจะเป็นท่านนี้ครับ ในส่วนของการเปิดตัวในวันนี้นะครับ เราจะมีศิลปินคือคุณลุลานะครับ จะมีการโชว์นะครับ เป็นเวลาทั้งหมด สามสิบ นาที แล้วก็ในส่วนของแฟชั่นโชว์เนี่ยก็คือนำโดยทีมคุณอายกัญญาลักษณ์นะครับ แล้วก็จะมีทีมแฟชั่นโชว์ที่โฟกัสในเรื่องของตัวแบรนด์โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาทีม เอ็ม ซี เนี่ยก็คือ host โดยคุณแพทณปภาครับผม
แต่เราไม่ได้เสร็จเกี่ยวกับแบรนด์ด้วยเขาจะคุยอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดของแบรนด์เนี่ยทาง
อ่าอ่าอ่า
ทางดีไซเนอร์เขาก็จะลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้เลยครับผม
Концепция бренда основана на фирменном дизайне.
Лично нашего производства.
The conception of our brand is based on personal design and our production line in Bangkok.
โอเคครับ ก็คือรูปแบบของแบรนด์เนี่ยจะมีการออกแบบที่เป็น personal design หมายถึงว่าถูกออกแบบมาสำหรับกลุ่มของ target ที่เหมาะสมครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยง่ายๆเลยคือว่าในส่วนของ Gemopolis เนี่ยมันก็คล้ายๆกับโรงเรียนที่เราใช้ผลิตเอ่อนักนักออกแบบจิวเวลรี่นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยทางอ่าท่านผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยก็คือมีความตั้งใจอยากจะใช้ในส่วนของอาทีมนักดีไซน์เนี่ยเป็นคนไทยทั้งหมดครับผม
แล้วก็ที่ที่ประเทศไทยเรามีร้านสาขาแรกที่นี่ แล้วก็เราขายออนไลน์ Shopee Lazada Facebook Amazon ใน สิบหก ประเทศนะครับ